สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมา วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเกม Roblox มาฟิกกันนะครับ ผมก็ฟาร์มมาที่ พอจะใครมันข้างหน้าเลย ไปเก็บว่าคุยเถอะ ผมจะไป ฟาร์มฟาร์มเงินมาก็มาซื้อ ก้านที่ครับหัว เป็นเด็กเนี่ยแหละ อืม ระหว่างนี้ รอกันไปก่อน เมียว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  เมียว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  เมียวเมียวอ่ะ รอก่อนรอรอเรือก่อน ไป ผมแนะนำที่ที่ฟาร์มที่หนึ่งนะที่ฟาร์ม ตรงนี้ผมคิดว่ามันก็ดีอยู่พอสมควรเลย นี่ตรงนี้ ตรงนี้มันจะมี มันมีปลากับจานให้เดี๋ยวผมไปหาปลาของมันนะ นี่ตรงนี้ มันจะมีปลาทองกับจานให้ ตรงนี้เนี่ยราคาประมาณหลักพันนะ ถ้าสมมติคุณใช้พวก เบ็ดตรงนี้ที่มันจะทำให้แบบปลามันไม่ใช่ปลามันจะบอกราคาไว้พันหนึ่งสองพันเนอะ เดี๋ยวแยกปลาทอง แยกกล่องดีกว่า มันจะได้พวกนี่นั่นนะมันจะได้หลายอย่างมาก ซึ่งตอนนี้ผมกำลังจะทำไอ้ถ้ำที่มันอยู่ในเกาะโบราณนะ อ่ะ ถ้ำที่มันอยู่ในเกาะโบราณใช่ ผมจะไปทำมันนั้นไม่โอเคป้าครับ ช่วงนี้ผมจะใช้ไอ้ก็ใช้เบ็ดตรงนี้นะ เพราะว่ามันเห็นไหมไอ้สีชมพูไม่รู้ แต่อินชาร์จมา ปลาที่จับหลังจะมี ปลาที่จับมันได้มีอยู่ปลาที่จับ จะมีโอกาสประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะกลายเป็นสับเบรก ผมก็เป็นผู้พูดหน้าใหม่ไม่เก่งขนาดนั้น ไม่ใช้ค่าสนิทไปก่อน ไม่รู้เดี๋ยวกูเรียกตามชื่อมันชื่ออะไรกูเรียกตามงั้นแหละ ซึ่งวันนี้ผมจะมาฟาร์มเวล ให้ครบ เท่าไหร่ดี เจ็ดสิบแล้วกันแล้วเราก็จะมาดูว่าตังเราจะมีเท่าไหร่ ผมตัดไปตอนเวลผมห้าสิบเลยนะ นี่ค่ะทุกคนผมจะบอกไอ้เบ็ดตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งเว้ย มันจะเวลาตกปลาปลาจะติดไฟเว้ยซึ่ง เวลาถึงมันจะเป็นงี้ อ่าเมื่อกี้ก็เก็บปลาทองพอดีเลย ไม่ขายกัน ก็มีคน ไม่มีใคร โอเคมาแล้ว จีไปทำธุระส่วนตัวมานะอ่ะปลาทองตรงนี้นะครับนะ ซึ่งผมจะเอาไปลงน้ำมาให้ไฟมันหายดับนะ กดน้ำขึ้นเกิน เอาลงน้ำละ ไฟมันก็ไม่หายไหม้ไง ก็คือไฟไม่ไหม้ไงแหละ เกรียมไปปลาตรงนี้ เลยเดี๋ยวระหว่างนี้ คือผมอยากจะผมเขาบอกกันว่าปกติที่ผมขายปลาทองมันเนี่ยมันจะเป็นราคาประมาณแปดร้อยถึงหนึ่งพันเลย ประมาณแปดร้อยถึงพันห้าเนี่ย เลยพวกนี้ผมจะมาลองขายนะเห็นว่าตังได้สองพันเลยไหม ตังได้สองพันอันนี้ ตรงนี้เห็นไหม ตังได้สองพัน โอ้โหอะไรมันขึ้นมาเต็มเลยวะ โอเคครับแล้วต่อไป ไม่โอเคคลิปเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาต่อเลย เออลืมบอกอะไรทุกคนไปนะคือ ผมยังเป็นเด็กผมยังเป็นเด็กผมยังตัดต่อคลิปอะไรไม่ค่อยเป็นมาก ต่อเยอะมากสุดน่าจะเป็นคล้ายกับที่แบบไปดู ของคนอื่นมาแล้วก็มาใส่คลิปตัวเองต่ออะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะ ผมจะรอประมาณมสี่มห้าผมถึงจะเริ่มตัดคลิปนะเออ ถ้าผมตัดคลิปเมื่อไหร่เดี๋ยว ผมมาแล้วกัน ตอนนี้ผมก็อยู่แค่มหนึ่งนะ ปลาทอง เฮ้ยคือครั้ง เฮ้ย ปลาทองแปลกๆว่ะ นี่เห็นปะเฮ้ยมันเลยยากอยู่อ่ะ ขอเก็บเยอะก่อน เอ้ยไม่เก็บว่ะ เอาทองมาก็ได้ อ่ะปลาทองปกติอุ้ยแต่สองโลมัน น้ำหนักที่ปกติกับเราอะ ตัวปกติปลามัน น้ำหนักประมาณ หนึ่งโลไม่ใช่เหรอวะทำไมนี้มันสองโลวะ ยังมัน อ่าผมไปขาย ตัวเมื่อกี้มันได้ตังประมาณ สองพันนะแต่ว่าตัวนี้มันได้ประมาณพันแน่เลยว่าตังกูสองหมื่นเก้าร้อยเก้าเก้าใช่ สองหมื่นหนึ่งพัน อ่ะ แต่ว่ายังได้พันเจ็ดตรงนี้ได้พันเจ็ด มันรู้สึกเสียดายแปลกๆอ่ะ ไม่เสียดายสิมันรู้สึกว่ามันได้น้อยแปลกๆเออมันต้องรู้สึกงี้ ว่าปกติอะผมได้ประมาณพันห้าแต่ว่าเรายังได้พันเจ็ด มันรู้สึกแปลกๆอืมแปลกแต่ก็ช่างมันเถอะ โอเคผมเลือกสี่สิบเมื่อไหร่ผมมานะทุกคน โอเคทุกคนแล้วก็เมื่อกี้มันมีการกลายพันธุ์ของปลานะ ผมตกขอตัวเนื้อกันแล้วผมก็จะเลิก โอเคทุกคนเมื่อกี้คือเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่าผมได้ปลาจริงเลย นี่นี่น้าไปไหนละ นี่นี่ก็ถีบคือเป็นโคซิ นี่ ผมได้ปลาทองก็ถีบ ขาดตัวนี้ได้เท่าไหร่ ปลาทองก็โคตรเยอะเลยเพิ่งรู้ดิเห็นปะ ตรงเนี้ย เป็นปลาทองตัวใหญ่ สามโล ตกได้ปลาทองมาหมดกี่ตัวเนี่ย ตกได้เจ็ดตัวเวอร์เยอะอยู่นะ ไม่ใช่น้อย เยอะเลยแหละทอง ก็เดี๋ยวผมไป ขายก่อนนะถึงแม้ตอนนี้เวลยังไม่สี่สิบก็เถอะ แต่ว่าคือตอนนี้ผมต้องไปทอดไข่กินแล้วนะซึ่งตอนก็จะไม่ว่างอย่างยิ่งด่วนเลย คุยกัน ขาย เจ็ดตัวนี้ ขาย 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 ขายตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อือฮึ แล้วก็ตัวนี้ด้วย อุ้ยพันเดียวเอง ดูแล้วจะเยอะ โอเคทุกคนสรุปนะนะ ตอนนี้ตังเราเนี่ยมีอยู่สองสองหมื่นสองสองหมื่นสามนะประมาณนี้ ตอนนี้ตังเรามีเท่าไหร่สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้านะอืม ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย